ลุงใช่ไหมลุง มาลุงมาลุง แล้วพี่ชาย พี่สาวใช่ไหม เดี๋ยวมา ให้น้องสาวเออชื่อดี
มองฟิวอ่ะ
สาธุบุญด้วยค่ะ ขณะที่ปลงผมร้อยตำรวจเอกอาสาสารสารนะคะ ที่วัดบวรนิเวศวิหารค่ะ คณะ บัญจบเบญจมานะคะ มหาจักรวาล มหาศิลเทพเป็นพยานนะคะ คนมีบุญบวชค่ะสาธุด้วยนะคะโมทนาบุญกับ คณะเจ้าภาพด้วยค่ะโมทนาบุญกับ ท่านดรชินเวศสารศาสตร์คุณโสนี โอสถานุเคราะห์และร้อยตำรวจเอก อาสาสารศาสตร์ด้วยนะคะสาธุ